CEP'S NEWS.
อีกหนึ่งโครงการที่มีประสิทธิภาพของศูนย์จิตวิทยาการศึกษา มูลนิธิยุวสถิตคุณ คือ ครูสอนคิด หรือ Socratic Teaching ที่ทางศูนย์ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ด้านครูสอนคิดระดับโลก มาฝึกทักษะและเสริมเทคนิคให้กับนักวิชาการเหล่าภาคีต่างๆ ทั้งสองรุ่น
ค่ะก็จริงๆในกระบวนการ train ของเราอะค่ะเราวิทยากรของเราเนี่ยได้รับการ train จากวิทยากรระดับโลกที่เขาเป็นครูสอนคิดอยู่แล้วก็คือมิสเตอร์จอห์นโซล่านะคะเราได้เรียนรู้ เทคนิคในการจัดการเรียนการสอนที่จะช่วยกระตุ้นให้เด็กคิดยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการใช้ flow chart การทำ Socratic Seminars การทำ position paper การทำ deliberate discussion classroom management การใช้ dilemma ในการสอนหรือว่าการทำ brainstorm ทั้งหลายนะคะในกระบวนการ train ของเราเนี่ย จะเป็นลักษณะที่เป็น two way communication คือ มีการรับ feedback แล้วก็มีการปรับปรุงกระบวนการสอนตลอดเวลาซึ่งไม่มีการใช้สไลด์เลยในกระบวนการ train ของเราค่ะ
โดยกิจกรรมจะเน้นการมีส่วนร่วมให้คิดมากกว่าการจดบรรยาย ทั้งนี้ก็เพื่อนำไปถ่ายทอดให้กับคุณครูในโรงเรียนพันธมิตรได้นำไปบูรณาการกับการสอนของตน โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนคิดเป็น รู้จักไตร่ตรอง และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีค่ะ
ลักษณะของการสอนคิดที่เราพยายามพูดถึงนี่คือมันเป็นกระบวนการที่ให้เด็ก <coughs> ไม่ใช่ว่าต้องรู้อะไรบ้าง แต่คิดได้ไหมคิดเป็นไหม นั่นคือรู้จักไหมที่จะคิด เพราะฉะนั้นวิธีการมันจะต่างกัน คือเนื้อหาก็อาจจะสำคัญส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าที่เราเชื่อคือว่าเด็กต้องรู้จักคิดได้พูดง่ายคือต้องใช้คำถามเป็นอาวุธหลักในการสอนอะ
มันควรจะเหมือนกับถูกปลูกฝังตั้งแต่ เล็กๆมาเป็นพื้นฐานจนกระทั่งมันกลายเป็นระบบคิดของเขาเป็นวิถีชีวิตหรือว่าเป็นโปรแกรมที่อยู่ในคนคนนั้นไปเลยค่ะครูต้องตั้งคำถามที่นำไปสู่ กระบวนการที่จะคิดอย่างไตร่ตรองอย่างเช่นถามหาที่มาที่ไปถามหาเหตุหาผลถามหาหลักฐานที่สนับสนุนหรือหลักฐานที่คัดค้านสิ่งที่เขาเชื่อหรือสิ่งที่เขาประเมินค่าอันนั้นว่ามันมาได้ยังไงมีหลักฐานอะไรสนับสนุนหลักฐานค้านเพราะพวกนี้มันจะกระตุ้นให้คิดค่ะ
กลยุทธ์ครูสอนคิด ได้ถูกเปิดกว้างทางเวทีปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 36 ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. และสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน สสค. ได้จัดขึ้นเมื่อต้นกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มันชัดเจนว่าอันนี้เป็นแค่เครื่องมือหลายท่านอาจจะบอกว่าเป็นเทคนิค เพราะฉะนั้นเครื่องมือเนี่ยมัน เรามาใช้ในการสร้างคนดี ก็ได้ คนเก่งก็ได้ เครื่องมือมันไม่ใช่ว่าเครื่องมือนี้ออกแบบสร้างให้เป็นคนเก่ง ผมจะให้ดูคลิปสั้นๆ ซึ่งขณะนี้เราจะพัฒนาตามแนวนี้นะครับ
What's the right thing to do? That's a question I've asked thousands of students at Harvard University in my class, Justice. Would it be just to torture?
In a situation that desperate, you have to do what you have to do to survive.
You have to do what you have to do.
Yeah, gotta do what you gotta do.
What do you say to Marcus?
I've never been in a class like this before, when they kind of ask you.
ที่แล้วมาเนี่ยครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ย เวลารู้ว่าอะไรดีเนี่ย ไม่กล้าตั้งคำถามที่ใหญ่ ว่าทำไมสิ่งที่เรารู้ว่าดี จะเกิดขึ้นกับคนทั้งประเทศ เราก็อยู่กับมันอย่างนั้น10 ปี 20 ปีอยู่กับสิ่งนั้น ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าคนไทยทั้งประเทศ มีการเรียนรู้ที่ดี ประเทศไทยเปลี่ยน และเป็นการปฏิรูปประเทศที่แท้จริง ทุกด้านนะ ทั้งเศรษฐกิจสังคมจิตใจศีลธรรมอะไรหมดทุกเรื่อง อันนี้คือเครื่องมือ ที่สำคัญ คือการเรียนรู้ที่ดีนะครับ
CEP'S News.